7อันดับฉากการต่อสู้สุดมันในซีรีส์ Mask Rider ริวคิหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผม โดยเรามาเริ่มฉากที่ 7 เลยนะครับ ฉากนี้เนี่ยผมเป็นฉากที่ Mask Rider Knight นะครับผมได้เข้าต่อสู้กับ Mask Rider Scissor เป็นการต่อสู้แบบเอาชีวิตจริงๆของไรเดอร์ปะทะไรเดอร์นะครับผมที่โผล่มาตอนแรกๆเลย ทั้งคู่เนี่ยไม่มีใครออมมือนะครับผมต่างฝ่ายต่างอยากเอาชีวิตกันจริงๆ ซึ่งก็เป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างมันกันเลยทีเดียวนะครับ โดยในตอนแรกเนี่ยมาสค์ไรเดอร์ซิเซอร์ผมจะเป็นฝ่ายเล่นงานมาสค์ไรเดอร์ไนท์ได้มากกว่า แต่เมื่อไนท์ก็ไม่ยอมแพ้นะครับ เขาก็ได้ใช้การ Nasty Ven นะฮะ เป็นการเรียกดาร์ควิงออกมานะครับผมแล้วก็ปล่อยคลื่นความถี่สูงใส่ ซึ่งนั่นก็ทำให้ซิเซอร์เนี่ยผมหยุดชะงักไปพักหนึ่ง และจากนั้นเขาก็ใช้การ์ดอาวุธนะครับผมเรียกดาร์คแลนเซอร์ออกมาฟาดฟันใส่ซิเซอร์นะครับ ซึ่งซิเซอร์เนี่ยผมก็ได้ตอบโต้ด้วยการ์ดสไตล์เวนของเขา เอาก้ามปูเนี่ยผมมาสู้กับดาร์คแลนเซอร์ ซึ่งพอทั้งคู่เนี่ยต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาสักพักนะครับกลับเป็นไนท์เนี่ยผมที่เสียท่าให้กับซิเซอร์โดนก้ามปูเนี่ยหนีบที่คอเฉยเลยนะครับผม แต่ว่าในตอนนั้นซิเซอร์ก็เกิดอาการประมาทด้วยแหละ ไนท์จึงได้ใช้ไนท์ไวเซอร์เนี่ยผมหรือว่าที่ใส่การ์ดของตัวเองเนี่ยฟาดไปที่เข็มขัดของมาสค์ไรเดอร์ซิเซอร์นะครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดรอยร้าวเล็กๆนะครับผมบนตลับการ์ดของมาสค์ไรเดอร์ซิเซอร์ และจากนั้นไนท์ก็ใช้ไฟนอลเวนต่อเลยนะฮะ ซึ่งมาสค์ไรเดอร์ซิเซอร์ก็ใช้ไฟนอลเวนสวนกลับเหมือนกันนะครับ และจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ใช้ไฟนอลเวนปะทะกัน พอผลออกมาเนี่ยไนท์เนี่ยร่วงไปนอนแล้วนะครับ ส่วนมาสค์ไรเดอร์ซิเซอร์เนี่ยยืนแบบสบายเลยซิเซอร์เนี่ยคิดว่าตัวเองชนะแล้วนะครับ แต่ที่ไหนได้เนี่ยผมอยู่ดีๆตลับการ์ดเขาเนี่ยผมก็แตกเพ้งกันเลยทีเดียว แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยนะครับ แล้วก็ร่วงลงกับพื้น ซึ่งพอตลับการ์ดแตกเรียบร้อยเนี่ยโวแคนเซอร์เนี่ยผมหรือว่าสัตว์ของเขาเนี่ยก็จะมาเล่นงานตัวเขาเองนะครับ และจากนั้นซิสเซอร์นะครับผมก็ได้กลับกลายมาเป็นมนุษย์ แล้วก็โดนสัตว์ของตัวเองเนี่ยผมที่มีชื่อว่าโวแคนเซอร์เนี่ยกินเข้าไปนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นการตายที่โคตรอนาถมากเลยนะครับ ต่อสู้แพ้ไนท์เนี่ยผมแถมยังมาโดนสัตว์ของตัวเองกินอีก ก็ถือว่าเป็นตัวที่โคตรระทมนะครับไอ้เจ้าซิสเซอร์เนี่ยไม่ว่าจะโผล่มาในภาคไหนจะเป็นซีรีส์หลักหรือ The Movie พี่แกก็ตายแบบระทมทุกภาคกันเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าน่าสงสารมากสำหรับมาสค์ไรเดอร์ซิสเซอร์และต่อด้วยอันดับที่ 6 นะครับ ฉากนี้นะผมเป็นฉากที่มาสค์ไรเดอร์ไทเกอร์นะผมเข้าต่อสู้ตัวต่อตัวกับมาสค์ไรเดอร์โอจา ซึ่งโอจานะครับไม่ชอบมาสค์ไรเดอร์ไทเกอร์เป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว เพราะว่าไอ้เจ้าไทเกอร์เนี่ยมันชอบลอบกัดคนอื่นนะครับ ซึ่งโอจาเองก็เคยโดนลอบกัดมาแล้วนะฮะ เขาจึงมีความคิดที่อยากจะเล่นงานเจ้าไทเกอร์ให้หนัก ทั้งสองจึงได้เข้าต่อสู้ปะทะกันนะครับ แรกๆมันก็เหมือนจะสูสีเนี่ยผมเหมือนไทเกอร์ก็จะสามารถสู้ได้ แต่พอไปมาเนี่ยไทเกอร์มันกลับสู้ไม่ได้เลยนะครับผมกรงเล็บเดสคอของเจ้าไทเกอร์เนี่ยโดนโอจาใช้ดาบเวโนเซเบอร์ฟันจนหลุดเลยทีเดียวนะครับ และจากนั้นเจ้าไทเกอร์ก็โดนกระทืบ ซึ่งพอโดนกระทืบไปสักพักเนี่ยเขาก็ได้เรียกเดสไวเดอร์ออกมาช่วย แต่ว่าเจ้าโอจามันก็มีเหมือนกันนะฮะ โอจาได้เรียกเมทัลกิลัสนะครับผมมาฟัดกับเดสไวเดอร์ และจากนั้นตัวโอจาก็ไปฟัดกับไทเกอร์ต่อ ซึ่งพอต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาสักพักนะครับผมโอจาก็ได้ใช้ไฟนอลเวนเป็นไฟนอลเวนของเวโนเซเกอร์นะครับ แต่ว่าเจ้าไทเกอร์เนี่ยกลับแช่แข็งโดยการ์ดฟีดเวนนะครับผม แต่โอจาก็ไม่งอเนี่ยผมเขาก็ได้ใช้ไฟนอลเวนของ Evil Devil ต่อเลย ซึ่งไทเกอร์เนี่ยพยายามกระโดดหลบแล้วนะฮะ แต่ดูเหมือนก็หลบไม่พ้น และจากนั้นโอจาเนี่ยผมก็ได้ฟันมาสค์ไรเดอร์ไทเกอร์แบบไม่เลี้ยงกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่ากระทืบไทเกอร์นะผมจนไทเกอร์ต้องร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งจริงๆมาสไรเดอร์โอจาผมคิดว่าถ้าเกิดอีกฝ่ายไม่ใช่ร่างเซอร์ไวหรือว่าไม่ใช่มาสไรเดอร์โอดินเนี่ยถ้าริวคิหรือว่าไนท์ร่างธรรมดาเนี่ยสู้กับโอจาตัวต่อตัวผมว่าสู้โอจาไม่ได้แน่นอน มันเนี่ยเป็นวายร้ายของแท้เลยนะครับผม เราจึงให้อันดับ 6 ไปเลยนะครับ แล้วมาต่อกันในฉากที่ 5 นะครับ ฉากนี้นี่ครับเป็นฉากการต่อสู้ตัดสินนะครับผมของมาสไรเดอร์โซดาและก็มาสไรเดอร์โอจา ซึ่งเป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัวเลยนะครับผม โดยบอกเลยว่าโอจากับโซดาเนี่ยเขาก็เป็นคู่ปรับนะครับผมที่ต่อสู้กันมาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เขาทั้งคู่เนี่ยจะตัดสินกันสักทีนะครับ และจากนั้นทั้งคู่ก็เข้าต่อสู้กัน ก็ไม่มีฝ่ายไหนออมมือเลยนะครับ ทั้งคู่เนี่ยอยากจะเอาชีวิตกันจริงๆ ซึ่งมาสไรเดอร์โซดาเนี่ยจะถนัดการโจมตีระยะไกลนะครับผม เขาเนี่ยจะใช้ปืนเขานะผมยิงโอจาจากระยะไกล แต่ว่าโอจาก็ไม่หวั่นนะครับผมวิ่งฝ่าดงกระสุนแล้วก็เข้ามาโจมตีระยะประชิดเลย ซึ่งถ้าเกิดเข้ามาโจมตีระยะประชิดได้เนี่ย โอจาจะได้เปรียบเรื่องสไตล์การต่อสู้เนี่ยเพราะเขาถนัดระยะประชิดมากกว่า และในตอนสุดท้ายในบทสรุปนะครับผมโซดาได้ใช้ Final Ven ส่วนโอจานะครับได้ใช้การ Unite Ven นะครับผมเรียกเจโนไซเดอร์ออกมาด้านหลังของโซดาและจากนั้นนะครับเจ้าเจโนไซเดอร์นะผมมันก็โจมตีด้านหลังของโซดาซึ่งก็ทำให้โซดาเนี่ยล้มไปนอนเลยนะครับและจากนั้นโอจาก็อาศัยจังหวะนี้แหละนะครับผมใช้ Final Ven ของเจโนไซเดอร์กระโดดถีบใส่แมกนูกิงก้านะผมจนทำให้แมกนูกิงก้าเนี่ยถูกเจโนไซเดอร์ดูดเข้าไปเลยนะครับและจากนั้นโซดาก็ล้มไปนอนนะครับผมแล้วก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาต่อสู้ได้อีกแล้ว ซึ่งก็ทำเอาโอจาแปลกใจมากเลยนะครับผมไม่คิดว่าโซดาเนี่ยจะจอดแค่นี้ และจากนั้นพอผ่านไปสักพักความจริงก็เปิดเผย โดยคนที่แปลงร่างเป็นโซดาเนี่ยไม่ใช่คิทาโอกะชูอิจินะครับแต่เป็นโกโรยูยะนะผมคนสนิทของทนายคิทาโอกะ ซึ่งนั่นก็ทำให้โอจานะผมหงุดหงิดอย่างมาก เพราะเขาอยากจะสู้กับคิทาโอกะมากกว่า ส่วนคิทาโอกะตัวจริงนะผมป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หายแล้วก็นอนตายอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ แต่บอกเลยว่าการต่อสู้คู่นี้นะผมเป็นการต่อสู้ที่มันมาก เขาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคู่ปรับนะครับผมในเรื่องมาสค์ไรเดอร์ริวคิเลย เรียกได้ว่าต่อสู้มาตั้งแต่แรก ๆแล้วนะครับ แล้วก็มาจบบทสรุปที่นี่ เราจึงให้อันดับ 5 ไปเลยนะครับผม แล้วมาต่อกันในอันดับที่ 4 นะครับ ฉากนี้เนี่ยผมเป็นฉากที่มาสค์ไรเดอร์ไนท์นะครับได้เข้าต่อสู้กับมาสค์ไรเดอร์ไทเกอร์ ซึ่งตอนแรกก็เป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัวแหละ แต่ไปไปมาๆนะครับผม Alternative Zero ก็ได้เข้ามาแจมด้วยนะครับ และ Alternative Zero กับไทเกอร์นะผมก็ลุมไนท์ซึ่งไนท์นะครับก็ได้ใช้การ์ดแยกร่างนะผมแล้วเข้าต่อสู้กับทั้งสองคน แต่ว่าทั้งสองคนนะครับผมสามารถกำจัดร่างแยกของไนท์นะผมได้แบบสบายเลย ซึ่งพอเป็นอย่างนั้นไนท์จึงได้เปลี่ยนเป็นร่างเซอร์ไวนะครับ และจากนั้นก็ให้ดาร์คไรเดอร์เนี่ยมาปล่อยลมพายุใส่ทั้งสองคนเลยนะครับ และจากนั้นไนท์ก็ไม่รอช้านะผมใช้ Final Ven ของร่างเซอร์ไวซึ่งก็เป็น Alternative Zero นะผมที่ใช้ Final Ven ในการตอบโต้เหมือนกัน บอกเลยว่า Final Ven ของร่างเซอร์ไวก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะฮะ แต่ว่า Final Ven ของ Alternative Zero ก็เป็นมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่แบบไม่คล้ายกันเลยนะผมเรียกได้ว่าคนละรุ่นกันเลยทีเดียว และจากนั้นนะครับผมทั้งคู่ก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์เข้าชนกัน ผลปรากฏออกมานะผมทั้งคู่ก็บาดเจ็บทั้งคู่เลยนะฮะ และในตอนนั้นอาซากุระเทเคชิหรือว่ามาสค์ไรเดอร์โอจาก็ได้โผล่มาแจมด้วยนะครับ ซึ่งพอโผล่มาถึงเนี่ยโอจาได้มองไปเห็นไทเกอร์นะฮะ โดยไอ้เจ้าไทเกอร์เนี่ยมันเคยลอบกัดโอจาใน part ก่อนๆนะครับผม นั่นจึงทำให้โอจาเนี่ยไม่ลังเลเลยนะครับวิ่งเข้าไปต่อสู้กับมาสค์ไรเดอร์ไทเกอร์ทันที และจากนั้นไนท์กับ Alternative Zero ก็เตรียมจะต่อสู้กันต่อ แต่ว่าในตอนนั้นนะครับได้มีฝูงกิกาเซลนะผมเข้ามาป่วนการต่อสู้ ซึ่งบอกเลยว่าฝูงกิกาเซลเนี่ยมาเป็นฝูงเลยนะครับมากันหลายสิบตัวกันเลยทีเดียว และเท่านั้นยังไม่พอนะผมโซด้ายังโผล่มาแจมอีกต่างหาก ซึ่งโซด้าเนี่ยเตรียมจะใช้ Final Ven แล้วนะฮะ แต่ว่ายังไม่ทันได้ใช้นะครับก็โดนกิกาเซลตัวหนึ่งนะผมต่อยตกสะพานกันเลยทีเดียว และจากนั้นก็ชุลมุนนะครับผมด้วยฝูงกิกาเซลแล้วก็เหล่าไรเดอร์ แต่ว่าพอชุลมุนได้ไม่นานเนี่ยมาสค์ไรเดอร์ริวคิเซอร์ไวเนี่ยผมก็ได้โผล่มา และจากนั้นก็ได้ใช้ Final Ven ของร่างเซอร์ไวเลยนะครับ ขับรถยกล้อนะครับแล้วก็กำจัดฝูงกิกาเซลไปได้บางส่วน ซึ่งบอกเลยว่านี่เป็นการต่อสู้ที่ทั้งตะลุมบอลนะครับแล้วก็ทั้งมันแล้วก็ทั้งโคตรมั่วกันเลยทีเดียว แต่ว่าหลังจากนี้เหมือนเวลาในการแปลงร่างมันก็หมดลงแล้วนะฮะเหล่าไรเดอร์เนี่ยผมจึงไม่สามารถต่อสู้กันต่อได้ และจากนั้นแต่ละคนก็แยกย้ายนะครับ และมาต่อกันในอันดับที่ 3 เลยนะครับ ฉากนี้เนี่ยผมเป็นฉากที่มาสค์ไรเดอร์ไกเนี่ยผมเข้าต่อสู้กับมาสค์ไรเดอร์ริวคิมาสค์ไรเดอร์ไลอาร์แล้วก็มาสค์ไรเดอร์ไนท์ซึ่งการต่อสู้เนี่ยผมเหมือนจะเป็นมาสค์ไรเดอร์ไกนะครับที่โดนทั้ง 3 คนลุม แต่ว่าก็ไม่ได้มีพวกเขาแค่กลุ่มเดียวนะครับที่กำลังต่อสู้อยู่ อีกการต่อสู้หนึ่งนะครับมาสค์ไรเดอร์โซดากับมาสค์ไรเดอร์โอจาก็กำลังต่อสู้กันครั้งแรกอยู่ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้แบบชุลมุนกันมั่วเลยนะครับผม โดยตอนแรกเนี่ยไนท์เกือบจะโดน Final Ven ของมาสค์ไรเดอร์ไกแล้วนะฮะ แต่ว่าริวคินะครับผมใช้การ์ดการ์ดเวนมาช่วยป้องกันไว้นะครับ ซึ่งนี่ก็ทำให้ไนท์เนี่ยสามารถรอดจาก Final Ven ของไกมาได้ และตัดมาที่การต่อสู้ของโซดากับโอจานะครับ ถึงแม้พวกเขาจะต่อสู้กันครั้งแรกเนี่ย แต่ทั้งคู่ก็ไม่มีใครออมฝีมือเลยนะครับผม ต่างฝ่ายต่างอยากฆ่าให้ตายกันจริงๆเลยนะฮะ โซดาเนี่ยได้ใช้การ์ดชุดเวนเล่นปืนกระบอกใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าโอจาก็ค่อนข้างพลิ้ว เขานะครับผมก็สามารถหลบลูกปืนของโซดาได้ ซึ่งพอโซดาใช้ปืนธรรมดาไม่ได้ผลนะฮะ เขาจึงได้ตัดสินใจนะผมใช้ Final Ven และจากนั้นเขาก็ยิง Final Ven เนี่ยผมยิงถล่มใส่เหล่าไรเดอร์ โดยจริงๆ คนที่เขาอยากจะยิงก็มีแค่คนเดียวแหละก็คือมาสค์ไรเดอร์โอจานะครับ และพอทุกอย่างคลี่คลายเนี่ย ปรากฏว่าไอโอจานะผมมันไปหลบหลังเจ้ามาสค์ไรเดอร์ไกซึ่งบอกเลยว่ามาสค์ไรเดอร์ไกเนี่ยเป็นเกราะชั้นดีเลยนะครับผม รับ Final Ven ของโซดาเป็นเต็มเลยนะฮะ โอจาเนี่ยแทบจะไม่บาดเจ็บเลยนะครับ แต่ว่าไกก็ยังไม่ตายนะผมบาดเจ็บสาหัสเลยก็ว่าได้ และจากนั้นมาสค์ไรเดอร์ไกเนี่ยผมก็โดนโอจาปิดฉาก โดยการใช้ Final Ven ลูกถีบพญางูเนี่ยผมถีบรัวๆเข้าไป ซึ่งการโดน Final Ven ของโอจาเข้าไปเนี่ยก็ทำให้มาสค์ไรเดอร์ไกเนี่ยไม่รอดนะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าโอจาเนี่ยแปลงร่างครั้งนี้ครั้งแรก ขนาดแค่แปลงร่างครั้งแรกเนี่ยพี่แกยังปิดฉากไรเดอร์ตัวอื่นเลยนะครับผมถือว่าเป็นคนที่โหดเหี้ยมมากนะฮะบทมันส่งให้ร้ายตั้งแต่แรกเลยนะครับ และมาต่อกันในฉากที่2นะครับ ฉากนี้เนี่ยผมเป็นฉากที่มาสค์ไรเดอร์ริวคิเนี่ยผมต้องการตัวยูอิคืน เขาจึงได้มาหาคาสกิชิโร่นะครับ เพราะว่าคาสกิชิโร่เนี่ยเป็นคนจับตัวยูอิไปขัง ซึ่งคาสกิชิโร่ก็ไม่ยอมคืนตัวยูอิให้นะครับผม ชินจิจึงไม่มีทางเลือกนะครับจึงได้แปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ริวคิและเข้าไปต่อสู้กับมาสค์ไรเดอร์โอดินเลยนะฮะ เรียกได้ว่าไปท้าดวลกับ GM เลยนะครับ มาถึงเนี่ยริวคินะครับผมได้ใช้การ์ดเซอร์ไว เปลี่ยนเป็นร่างเซอร์ไวนะครับผมแล้วก็เข้าต่อสู้กับโอดิน ซึ่งบอกเลยว่าถึงแม้จะเป็นริวคิเซอร์ไวเนี่ยก็ยังรับมือโอดินยากอยู่ดีนะครับพลังของโอดินเนี่ยเหนือยิ่งกว่าริวคิเซอร์ไวอีกนะครับผมทำเอาริวคิเซอร์ไวเนี่ยโดนเล่นงานอย่างเดียวเลยนะครับซึ่งขนาดท่าชุดเวนที่ริวคิเซอร์ไวโจมตีร่วมกับดาร์คเรนเดอร์เนี่ยโอดินยังใช้การ์ดการ์ดเวนกันได้อย่างสบายเลยนะฮะเรียกได้ว่าไม่สะทกสะท้านโอดินเลยนะครับหลังจากนั้นโอดินก็กำลังจะเล่นงานริวคิเซอร์ไวแต่ว่าในตอนนั้นนะครับมาสค์ไรเดอร์ไนท์ได้โผล่มาพอดีซึ่งไนท์ได้บอกนะว่าอย่าเข้าใจผิดเขาไม่ได้มาเพื่อช่วยริวคินะครับแต่จะมาเพื่อสู้เท่านั้นและจากนั้นทั้งไนท์เซอร์ไวและก็ริวคิเซอร์ไวนะครับก็ได้ใช้ไฟนอลเวนขับรถของทั้งคู่นะผมเตรียมพุ่งชนใส่โอดินแต่ปรากฏว่าไอ้เจ้าโอดินเนี่ยมันได้หลบอย่างสบายเลยนะครับไม่คิดเลยนะครับว่ามันจะหลบไฟนอลเวนของร่างเซอร์ไวได้พร้อมกันถึง2ตัวขนาดนี้และจากนั้นทั้งคู่ก็โดนโอดินเล่นงานนะครับซึ่งโดนเล่นงานจนบาดเจ็บนะครับผมจนกลับกลายมาเป็นร่างธรรมดากันเลยทีเดียวแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับยูอิได้เกิดอาการคลั่งขึ้นมานะฮะจึงทำให้โอดินเนี่ยหันไปสนใจยูอิและริวคิก็อาศัยจังหวะนี้แหละนะครับผมไปจับตัวโอดินไว้และจากนั้นก็ให้ไนท์เนี่ยผมใช้ไฟนอลเวนเนี่ยผมโดนในที่สุดก็สามารถกำจัดโอดินได้และมาถึงฉากที่1ก็เป็นฉากการต่อสู้ระหว่างมาสค์ไรเดอร์ไนท์เซอร์ไวและก็มาสค์ไรเดอร์ริวคิเซอร์ไวนะครับเป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัวเลยนะครับผมซึ่งในตอนนี้ชินจินะครับผมเพิ่งได้การ์ดเซอร์ไวมาจากคาสกิชิโร่นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นการแปลงร่างเซอร์ไวครั้งแรกเลยนะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าอากิยามะเรนหรือว่าไนท์เซอร์ไวเนี่ยไม่ออมมือเลยนะครับเขาเนี่ยมีความคิดที่อยากจะฆ่าริวคิเซอร์ไวจริงๆเพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับผมก็เป็นเพราะเขาเนี่ยอยากจะช่วยแฟนสาวให้ได้เขาจึงอยากจะกำจัดไรเดอร์ทั้งหมดนะครับเพื่อที่ตัวเขาเนี่ยจะเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายซึ่งบอกเลยว่าริวคิเนี่ยก็โดนฟันไปหลายดอกกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าริวคิก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันเขาก็ได้บอกนะผมว่าถ้าเกิดจะช่วยใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะยอมตายอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะครับและจากนั้นการต่อสู้ดุเดือดนะครับผมของพระเอกและพระรองก็เกิดขึ้นซึ่งบอกเลยว่าเนี่ยเป็นการต่อสู้ที่มันที่สุดในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ริวคิแล้วก็ว่าได้นะครับอันนี้ถ้านับแบบตัวต่อตัวนะทั้งคู่เนี่ยผมต่างแยกร่างนะครับผมแล้วก็เข้าต่อสู้ซึ่งบอกเลยว่าเราได้เห็นการต่อสู้ของร่างเซอร์ไวทั้งคู่นะครับทำเอาเราเนี่ยตื่นเต้นกันเลยทีเดียวเพราะว่าร่างเซอร์ไวทั้งคู่ก็มีพลังมหาศาลอยู่แล้วนะฮะซึ่งผลสรุปออกมาเนี่ยทั้งอากิยามะเรนและก็คิโดะชินจินะครับผมบาดเจ็บสาหัสจนแทบจะลุกยืนไม่ไหวแล้วนะฮะเพราะว่าทั้งคู่ก็ต่างใส่กันสุดแรงเนี่ยผมจนทำให้บาดเจ็บสาหัสทั้งคู่ซึ่งนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่โคตรมันนะครับของพระเอกและพระรองในซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ริวคิก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ7อันดับนะครับฉากการต่อสู้สุดมันของมาสค์ไรเดอร์ริวคินะฮะเป็นไงกันบ้างครับผมมีฉากที่ท่านผู้ชมชอบกันหรือเปล่านะครับหรือว่าบางคนเนี่ยผมอาจจะมีฉากที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยผมก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้แต่ผมบอกเลยว่าฉากการต่อสู้ที่ผมเอามาเนี่ยแต่ละฉากเนี่ยมันแน่นอนนะครับผมแต่จริงๆมันก็ยังมีอีกหลายฉากนะฮะถ้าจะให้เอามาทั้งหมดนี่คงไม่ไหวนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเอามาแค่นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับผมและใครที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับมาสค์ไรเดอร์ตัวไหนนะครับผมสามารถคอมเมนต์ได้เช่นเคยไม่จำเป็นต้องเป็นริวคีนะครับจะเป็นไฟจะเป็นเบสอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เราจะหยิบคอมเมนต์ท่านผู้ชมนะครับผมมาทำเป็นคลิปแน่นอนถ้าคอมเมนต์นั้นมันดีนะฮะและก็เหมือนเดิมนะครับผมก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ